คลังจังหวัดตรังพร้อมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 พร้อมขอให้ประชาชนที่ยังใช้บัตรประจำตัวประชาชนในรูปแบบเดิมได้เปลี่ยนบัตรใหม่เป็นแบบสมาร์ทการ์ด
นางแก้วใจคดีธรรมคลังจังหวัดตรังเปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 จะเริ่มเปิดลงทะเบียนวันแรกในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 โดยสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หรือผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้จะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดดังนั้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันและผู้ที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนทั้งนี้จังหวัดตรังมีฐานข้อมูลประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่ประมาณ 130,000 คนมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า 10,000 ร้านค้าใน 10 อำเภออย่างไรก็ตามคลังจังหวัดตรังขอให้ประชาชนที่ยังใช้บัตรประจำตัวประชาชนในรูปแบบเดิมได้เปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนใหม่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดเนื่องจากกระทรวงการคลังมีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพื่อให้เกิดความสะดวกกับประชาชนในการใช้จ่ายยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน